ต่อมาค่ะเรามาดูกันในเรื่องของทางกระทรวงแรงงานนะคะ ได้มีการเน้นย้ำนะคะนายจ้างให้ไปขึ้นบัญชีรายชื่อแรงงานข้ามชาติค่ะ ภายในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์ ปรับปรุงทะเบียนประวัติยืนยันนะคะ การเก็บค่าธรรมเนียมทำตามกฎหมายค่ะ นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงความคืบหน้าการเปิดขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติค่ะ ว่าล่าสุดอยู่ในขั้นตอนให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาต พร้อมเอกสารการทำงานแทนแรงงานข้ามชาติ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ภายในวันที่ 30 มีนาคม รวมถึงชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานเมื่อเสร็จสิ้นจะเข้าสู่กระบวนการจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล การปรับปรุงทะเบียนประวัติของผู้ที่จะทำงาน และการตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีการเน้นย้ำนะคะ ถึงการแก้ไขปัญหาแรงงานข้ามชาติ แย่งอาชีพสงวนของคนไทยนำแรงงานข้ามชาติเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบติดตาม และควบคุมการจ่ายภาษี และเงินสมทบประกันสังคมตามกฎหมายไทย รวมถึงดูแลคุณภาพชีวิตตามหลักสิทธิมนุษยชนสากล ทุกขั้นตอนต้องดำเนินการอย่างรอบคอบและเข้มงวด ทั้งการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรค การจัดเก็บอัตลักษณ์และพิสูจน์สัญชาติ รวมทั้งจะต้องทำประกันภัยกับบริษัทที่มีความมั่นคง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังค่ะ
ส่วนข้อกังวลนะครับเรื่องของการเก็บภาษีหรือค่าใช้จ่ายการให้บริการจากแรงงานข้ามชาติของประเทศต้นทางนั้นนะครับก็ยังไม่มีข้อมูลว่าเป็นการเรียกเก็บแต่อย่างใดกรณีดังกล่าวครับหากไปทำงานต่างประเทศจะต้องส่งรายได้กลับประเทศเหมือนกับกรณีของคนไทยที่ไปทำงานประเทศอื่นครับส่วนค่าใช้จ่ายในการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานข้ามชาติในลักษณะ MOU นั้นนะครับได้ส่งหนังสือชี้แจงไปยังสภาผู้แทนราษฎรยืนยันครับว่าค่าใช้จ่ายต่อคนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 7,600 บาทนะครับไม่ใช่ 20,000 บาทประกอบด้วยค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานและเงินประกันของกระทรวงแรงงานค่าธรรมเนียมวีซ่าและค่าธรรมเนียมการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพ2ปีของกระทรวงสาธารณสุขกันด้วยนะครับ